ข้อที่ 80 เมื่อได้มุ่งหมายให้เกิดดีและพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วแต่ดีนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จดังใจหมาย กิเลสมักจะหลอกบอกว่า ถ้าไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จ จะเสียหาย จะไม่สบายใจเป็นความลวงมันลวงให้ทุกข์เห็นไหมลวงให้ไม่สบายใจละลวงให้ทุกข์ละนี่คือความลวงไม่สบายใจเมื่อไหร่เป็นความลวงเมื่อนั้นลวงให้เราทุกข์ลวงให้เราไม่สบายใจ ให้ใช้ปัญญาหักลำกิเลส บอกกับกิเลสว่า ถ้าได้มากกว่านี้ถ้าสมบูรณ์หรือสำเร็จกว่านี้จะเสียหาย เพราะในขณะนั้นยังไม่ใช่เวลาที่จะได้มากกว่านี้ ยังไม่ใช่เวลาที่จะสมบูรณ์หรือสำเร็จกว่านี้ ในครั้งนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะดีที่สุดยุติธรรมที่สุด ตามกุศลอกุศลของเราและ คนที่เกี่ยวข้อง นะนี่คือสัจจะอย่างนี้แหละ ต้องบอกไปเลยถ้ามันบอกเสียหายเสียหายเมื่อเราทำดีเต็มที่แล้วปรารถนาให้เกิดดีเต็มที่แล้วทำดีเต็มที่แล้ว แล้วมันก็ไม่สำเร็จไม่สมบูรณ์ดังใจหมายกิเลสมันก็บอกเฮ้ยจะเสียหายมากจะเสียหายมาก นะ จะเสียหายมากจะไม่สบายใจมากจะแย่มากแง่นั้นเชิงนี้ เราก็ต้องรีบบอกกิเลสเลยเฮ้ยนั่นมันความลวงลวงให้ทุกข์ ลวงให้ไม่สบายใจ บอกจะเสียหายแล้วเราก็ไม่สบายใจนั่นแหละมันลวงให้ทุกข์ลวงให้ไม่สบายใจ เราก็ต้องบอกกับกิเลสว่า เฮ้ยเราทำดีเต็มที่แล้วนั่นแหละมันดีที่สุดแล้วถ้ามันได้มากกว่านั้นมันจะเสียหายเพราะมันไม่ยุติธรรม แต่มากกว่านั้นมันจะไม่ยุติธรรมมันจะขี้โกง มันจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นเพราะกุศลอกุศลของเราตอนนั้นนะ ของเราและคนที่เกี่ยวข้องตอนนั้นมันได้เท่านั้นจะมากกว่านั้นไม่ได้มากกว่านั้นเสียหายเลยไม่เชื่อลองทำดูก็ได้ ขนาดอยากได้มันยังเสียหายเลยใช่ไหม เสียอะไร เสียความสุขไปแล้วใช่ไหม เสียความสุขเสียความดีไปแล้วใช่ไหม ได้ความทุกข์แล้วใช่ไหมทุกข์คือชั่วใช่ไหมมันได้ทุกข์ได้ชั่วไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมมันได้ทุกข์ได้ชั่วไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยตายสวยชิบหายเลย แต่ทุกข์ได้ชั่วแล้วเสียความดีไปเรียบร้อยเสียความสุขเสียความดีไปเรียบร้อยแล้วขนาดอยากได้เท่านั้นเองยิ่งไปลงมือทำเป็นไงยิ่งเสียเข้าไปใหญ่เลยเพราะมันเป็นไปไม่ได้ มันก็จะยิ่งเสียหายเข้าไปหนักเลยเสียสุขภาพเสียเวลาเสียแรงงานแถมไปทะเลาะเบาะแว้งคนนู้นคนนี้อีกหรือไปดึงคนนู้นคนนี้ทุกข์เกินไปอีกมันก็ไม่เข้าท่า นะมันหนักเกินไป มันแย่เกินไป มันจะเสียหายทั้งนั้นนะ ต่อให้ทำสำเร็จออกมาบางทีมีวิบากร้ายซ้อนไม่ใช่บางทีแหละมันเป็นสัจจะ ถ้าสำเร็จจะมีวิบากร้ายซ้อนไปหมดเลยโอ้โหจะดึงเรื่องร้ายๆมาใส่เลย ยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยนั่นอย่างพวท.เรานี่นะ ถ้าสมมติว่ากระทรวงสาธารณสุขยอมรับ เท่ากับตอนนี้เป็นต้นนะตายอย่างเดียว ยังไม่ใช่เวลานะก่อนหน้านี้ถ้าเขายอมรับขนาดนี้นะเราตายเลยนะ ยอมรับจนเป็นเนี่ยเป็นหลักสูตรยอมรับเป็นมาตรฐานบริการสาธารณสุขเนี่ยเราตายเลยนะก่อนหน้านี้เพราะองค์ประกอบของเรายังไม่พอและ ตอนนี้ยอมรับเท่าที่ยอมรับนี้ก็ดีแล้ว ตามองค์ประกอบที่เรามีตอนนี้ถ้ามากกว่านี้เราตายอีกเหมือนกันนะ มากกว่านี้ตาย หมายความว่าณวินาทีนี้นะในข้างหน้าถ้าองค์ประกอบเราดีกว่านี้ใช่ไหมยอมรับมากกว่านี้ดีไหมก็ดีเขาจะเป็นไปเองของเขายอมรับมากกว่านี้ก็จะดีในข้างหน้าที่องค์ประกอบของเราพร้อมกว่านี้ เขาจะยอมรับตามองค์ประกอบที่พร้อมของเราเพราะอาจารย์ตั้งจิตไว้อย่างนั้นเหมือนกัน ตั้งจิตไว้อย่างนั้นแล้วก็สังเกตความจริงอันนั้นว่า เรามีบารมีมากเท่าไหร่ก็ให้ยอมรับเท่านั้นอย่าไปมากกว่านั้นมันจะเสียหาย อาจารย์ตั้งจิตเอาไว้ตั้งศีลอันหนึ่งแล้วก็ตั้งจิตเอาไว้อันหนึ่งว่าขอให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น พอดีที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองผู้อื่นตามกำลังของเราตามบารมีของเรา ขอให้สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเรา ให้พอดี ที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองและผู้อื่น ตามบารมีของเราอาจารย์ก็ตั้งจิตอย่างนี้นะ และอาจารย์ก็พยายามสังเกตอันนี้ พยายามทำศีลอันนี้พยายามสังเกตอันนี้ ถ้าอะไรที่มันดีก็จริงนะแต่มันปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินเนี่ยอันนั้นอาจารย์รู้แล้วยังไม่ใช่บารมีของเราตอนนั้น ยังไม่ใช่ถ้าได้จะเสียหาย ถ้าได้จะเสียหายเราก็ต้องรีบหยุดโอ้โหถ้ามีอาการอย่างนั้นอาจารย์จะอ่านอาการตรงนี้แหละ อ่านอาการตรงนี้ อ่านอาการในจิตเลยมันจะออกอาการเขาจะออกอาการในจิตของอาจารย์เลยออกอาการให้เลยนี่เป็นญาณพิเศษของอาจารย์พี่น้องก็ไปใช้ได้ อ่านอาการได้เหมือนกันเอาไปใช้ได้ ถ้าเรามีความดีปฏิบัติศีลไปเรื่อยๆเขาจะบอกเรานะ เขาจะบอกเรา แล้วเราก็จะอ่านอาการออกแล้วเราก็จะไม่ถลำเข้าไปในจุดที่จะเสียหาย แม้จะดีก็ตามแต่มันจะมีความเสียที่มากกว่าดีเราจะไม่ถลำเข้าไปเขาจะบอกเราเลยโอ้โหปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกิน นี่คืออาการทั้งหมดแหละ เขาบอกเราเรารีบถอยเลยถ้าเจอนั่นก็ถอยถอยถอยยังไม่ใช่เวลาถ้าได้จะเสียถ้าได้จะเสีย รีบถอยเลย นะแต่คนทั้งโลกในจำนวนมากเลยเขาไม่บอกเชื่อไหม โอ้อยากได้อะไรเขาให้ให้ให้แล้วเป็นไงโอ้ทุกข์แทบตายเลย บางคนไปเป็นผู้อำนวยการไม่กี่ปี เป็นมะเร็งกินเลยนะเครียดตายเลยก็มีบางคนก็ไปเป็นหัวหน้าเขาบางคนก็ ไม่ต้องอะไรมากอะเนี่ย ทำกับทักษิณเนี่ยได้เป็นผู้นำประเทศ ได้เป็นนายกได้เป็นประธานาธิบดีโดยที่บารมีตัวเองยังไม่ถึงอ่ะ ความดีที่จะคุ้มครองตัวเองการลดกิเลส ยังไม่ได้ความดียังไม่ได้เป็นไง พอมันไม่มีอะไรขวางไว้เป็นไงพอไปได้เป็นไงสวยชิบหายเลยใช่ไหมน่ะ ได้ไปทำชั่วชิบหายเลยซวยเลยอ่ะ ก็ซวยอย่างนั้นน่ะ เห็นไหมล่ะไม่มีอะไร เตือน เขาไม่เห็นจริงๆมีสิ่งที่เตือนนะแต่เขาไม่เห็นแต่ เขาจะไม่เห็นเพราะเขาไม่ได้ตั้งศีล แล้วเขาก็บูมบามบูมบามเข้าไปแล้วจะเอามากกว่านั้นมากกว่านั้นมากกว่านั้นเป็นไงถึงที่สุดเราไปได้ไหมไปไม่ได้ แล้วทำชั่วไปทำชั่วไปชั่วเล่นงานเลยเห็นไหมล่ะมันเป็นอย่างนั้นนะ คนในโลกก็เหมือนกันบางทีอ่ะ ไปเปิดสาขานู้นสาขานี้เปิดอะไรก็ไม่รู้แหละเปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยเกินกำลังมีไหม แย่เลยใช่ไหม ไม่อ่านอาการเนี้ยเขาอ่านไม่เป็นเพราะเขาไม่มีศีลมันมืดไปหมดเลยนะจริงๆมาตาลีเตือนอยู่นะแต่ว่าเขาไม่มีญาณอ่าน ทุกคนนะมาตาลีเตือนทั้งนั้นแหละ มาตาลีเตือนทั้งนั้นแหละว่าให้ทำอะไรแค่ไหนแต่ไม่มีญาณอ่านใครจะมีญาณอ่านกว่ากันเท่านั้นนะ มาตาลีเขาเตือนเขามีน้ำใจเตือนทั้งนั้นแหละ เตือนทั้งนั้นแหละมีน้ำใจ แต่ว่าจะมีญาณอ่านไหมล่ะ ขณะเขาเตือนนะไม่ต้องอะไรมากทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยคน เป็นแสนไปไล่นะเขาเตือนไหม เตือน แล้วฟังไหมล่ะ ไม่ฟัง เห็นไหมล่ะ ไม่มีญาณอ่านว่านั่นมัน ยิ่งลักษณ์ทักษิณแล้วนอมินีเขาหน่อยเห็นไหมมันปิดกั้นเกินแล้วองค์ประกอบในประเทศไทยเดียดโอ้โหถ้าเขาจะทำชั่วอย่างนั้นต่อมันมีสภาพปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินแล้วใช่ไหม แต่เขาฟังไหมเขาไม่ฟังเขาไม่มีญาณที่จะอ่าน ทำนะมีไหมคนต่อต้านคนบอกไม่น่าทำไม่น่าทำมีไหม มีแต่เขาฟังไหมเขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังเขาอ่านไม่ออก เตือนจริงๆนะเขาเตือนทุกคนนั่นแหละแต่ใครจะมีญาณอ่านหรือไม่มีญาณอ่าน ใครจะหน้ามืดไม่หน้ามืด คนหน้ามืดก็ลุยไปต่อลุยไปต่อลุยไปต่อก็เตือนทั้งนั้นแหละ นะ คนจะไปฆ่าข่มขืนคนไปข่มขืนฆ่า มันโอ้โห มันมี พลังต่อต้านไหม มีใช่ไหมคนเขาต่อต้านนะ คนที่เขาจะถูกข่มขืนน่ะใช่ไหม เขาก็ต่อต้านเขาต่อสู้อะไรโอ้โหนะใช่ไหม เตือนน่ะใช่ไหมมันพลังที่บอกไม่ใช่นะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะไม่ควรทำนะใช่ไหมมันมีพลังต่อต้านอยู่ใช่ไหม แต่เขาฟังไหม เขาไม่ฟัง ทำไมจะไม่มีต่อต้าน นะ คนจะไปฆ่าสัตว์จะไปกินสัตว์เนี่ย จะไปฆ่าสัตว์เนี่ยมันมีพลังต้านไหม สัตว์เขาต้านไหมต้านมันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินแตกร้าวกับสัตว์ใช่ไหมมันโอ้โหสัตว์มันออกอาการโอ้ยไม่ได้มันทุกข์นี่ มันเป็นสภาพแตกร้าวนะ จิตวิญญาณที่มันแตกร้าว ก็จะเห็นโอ้จิตวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ใช่ไหม จิตวิญญาณที่ทุกข์ทรมานเนี่ยไปทำกับเขาแล้วเขาทุกข์ทรมานเนี่ย มันมีไหมล่ะ นั่นน่ะปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินมีไหมเราก็ลำบากเขาก็ลำบากเกินน่ะมีไหมทั้งเราทั้งเขาน่ะมันลำบากเกินน่ะ ทรมานเกินน่ะมีไหม เขาทรมานเกินมีไหมบางทีเราไม่ทรมานอ่ะทำร้ายเขาอ่ะแต่เขาทรมานน่ะเห็นไหม นั่นแหละ สภาพเขาทรมานเกินน่ะ สัตว์เขาทรมานเกินน่ะเขาเสียหายไหมเสียหายเสียชีวิตน่ะ เสียความผาสุกเสียชีวิตน่ะเขาทรมานเกินเขาเสียหายเกินน่ะไม่สะดุ้งเลยไง คนอื่นก็เสียหายเกินน่ะสัตว์ก็เสียหายเกิน สัตว์เขาทรมานเกินเขาเสียหายเกินน่ะ เขาบอกอยู่แล้วมันมีอาการบอกอยู่ ทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวไหมแตกร้าวแล้วเขาแค้นเลยใครทำลายแล้วเขาโอ้โห เขาไม่เป็นมิตรกับเราเลยใช่ไหมไม่เป็นมิตรเลยนะแตกร้าวเลยโอ้โห นั่นอย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นนะเห็นอยู่งั้นน่ะแต่ไม่มีญาณอ่านใช่ไหม ไม่มีญาณอ่าน ไม่มีญาณอ่าน อย่างเงี้ยเป็นต้นเขาก็ลุยต่อลุยต่อแล้วเป็นไง ทำไปต่อแล้วทำได้ด้วยก็เป็นวิบากร้ายหนักเข้าไปอีก หรือความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันมีความกังวลหวั่นไหวเตือนไหม เราอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเรื่องไหนก็ตามเรื่องชั่วก็ตามเรื่องดีก็ตามมันมีอาการกังวลหวั่นไหวเตือนไหม เตือนนั่นแหละนั่นสภาพ ที่อยู่ในตัวเองหรือสภาพในคนอื่นเตือนได้ทั้งสองสภาพนะสภาพที่อยู่ในตัวเองเป็นไงที่มันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกิน ลำบากเกินทรมานเกินใช่ไหมมันมีความทรมานอยู่ยึดมั่นถือมั่นนะ เสียหายไหมเสียความผาสุกใช่ไหมเสียความดีเขาเตือนไหมเตือน อยากแบบยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเขาเตือนอยู่นะไม่ใช่ไม่เตือนนะเขาส่งสัญญาณมาเตือนอยู่โอ้ยส่ง EMS มาด้วย ไม่ใช่ธรรมดานะเขาส่ง EMS แบบพิเศษด้วยนะแบบถึงทันทีเลยนะ แต่นี่เขา ส่งมาถึงบ้านแล้วไม่รับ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  ไม่เซ็นรับไม่เซ็นรับ ปะโถเอ้ยไม่เซ็นรับไม่เซ็นรับอยู่เขาส่งถึงบ้านแล้วก็ทิ้งไว้ในบ้านแล้วก็ไปเลยบอกไม่เซ็นรับไม่เซ็นรับ เอาไปกบไปตรงไหนก็ไม่รู้เสร็จแล้วเป็นไงเตือนมากเข้ามากเข้าก็ โอ้โห นะเขาก็โยนระเบิดใส่เลยนะ ก็บอกนี่ระเบิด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 เวลานี่ระเบิดเวลา ก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเลยทีนี้นะก็ส่งมาต้องรู้กี่ฉบับแล้วไอ้กังวลใจนะใช่ไหม ส่งไปมากเข้ามากเข้าเป็นไง หนักเลยทีนี้ป่วยเลย ทรมานเลยโสหน้าหน้า ไม่เซ็นรับเขาก็ให้แล้วไม่เซ็นรับแต่จริงๆนะต้องรับไหม รับไม่เซ็นรับเขาก็ส่งให้แล้วหมดหน้าที่แล้วเขาไปแล้ว คุณก็แบกกันสิแต่คุณไม่เซ็นรับเองนี่หว่า แต่ต้องรับแบบไม่เซ็นนะ รับแบบไม่เซ็นนะกบว่าฉัน ไม่เซ็นฉันไม่เซ็นแต่รับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงพอเข้าใจไหม มันต้องรับมาก็มาถึงแล้วนะออกอาการแล้วอ่ะ แต่คุณไม่ยอมเซ็นเองคุณไม่ยอมเปิดตามาเซ็นเองเนี่ยบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่ก็ทรมานอย่างนั้นน่ะ แต่ต้องมารู้ซะโอ้ไอ้ยา นี่เขาส่งจดหมายมาแล้ว ส่ง EMS มาแล้ว น่ะเคอรี่มาเรียบร้อยเคอรี่แบบด่วน พิเศษถึงทันทีเข้าถึงที่ประทับแล้ว <laughs> เขาส่งมาหมดแล้วแต่คุณไม่อ่านเอง เข้าใจไหม คุณไม่อ่านอาการเองเขาส่งมาถึงที่แล้วก็หาว่าเขาไม่ส่งเห็นไหมล่ะในเทวทูตสูตรน่ะ เวลาตกนรกไปเป็นไงเทวทูตบอก อ้าว แล้วไม่รู้เหรอไม่รู้ ตอบเทวทูตสอบสวนทำไมมานรกเนี่ยจับมานรกเนี่ยเธอไม่รู้ไงเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เนี่ย ส่งเทวทูตไปเตือนอยู่น่ะไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ก็ต้องรับโทษเทวทูตบอกงั้น ก็ส่งไปถึงที่แล้ว ไม่รับรู้เอง ส่งคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายคนทุกข์คนทรมานส่งลีลานั้นลีลานี้ไปให้ทั้งคนอื่นทั้งตัวเองไม่รับรู้ไง ไม่รับรู้โอ้ไม่รับรู้ก็เป็นความผิดของเธอแล้วล่ะไม่ใช่ความผิดของใครแล้วล่ะว่างั้น เทวทูตก็บอกนั่นเป็นความผิดของเธอไม่ใช่ความผิดของใครเพราะทุกคนทำหน้าที่หมดแล้วเทวทูตก็ทำหน้าที่หมดแล้วเธอไม่รับรู้เอง เธอไม่รับรู้เอง ทั้งที่มันไม่สบายใจอยู่งั้นนะ แม่ก็ส่งไปถึงแล้วว่าไม่สบายใจทำต่อทำไมคิดอย่างนั้นนะ คิดพูดทำอย่างนั้นนะมันผิดแล้วมันไม่สบายใจแล้วใช่ไหมมันกลัวกังวลหวั่นไหวแล้วใช่ไหม ยึดมั่นถือมั่นน่ะ กลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปเป็นเทวทูตไหมเป็นแล้ว ส่งถึงที่แล้วใช่ไหม ถึงแล้ว ถึงแล้วทำไมไม่เอาประโยชน์ทำไมไม่เลิกทำ เตือนแล้วใช่ไหมเตือนแล้วใช่ไหม เราเลิกไหมน่ะ ไม่เลิกไม่เลิกแล้วเป็นไง <laughs> ไม่เลิกก็ทุกข์ต่อ <laughs> ก็เพิ่มทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ส่งไปเรื่อยแล้วก็มีหน้าที่ส่ง คุณไม่เลิกเขาก็ส่งคุณไม่เลิกเขาก็ส่งคุณไม่เลิกเขาก็ส่งส่งไปมากๆมากๆไปไงกากเลือดเลยทีนี้ กากเลือดเลย นะใช่ไหมทุกข์ทรมาน ก็อย่างนั้นนะ คนเราเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้จักอ่านวิบากกรรม นี่แหละผลของวิบากกรรมที่เราไม่อ่านจดหมายเตือนจากเทวทูต ไม่เรียนวิชาอ่านจดหมายเตือนจากเทวทูต นะ จดหมายเตือนจากมาตาลี จดหมายเตือนจากเทวทูตไม่ยอมอ่าน คุณไม่อ่านแล้วก็ เตือนแล้วเขาก็ ไม่ฟังแล้วก็ถล่มเท่านั้นเองนะสะสมสะสมสะสมไปถล่มเลยทีนี้ จริงๆก็เตือนทุกคนนั่นแหละ แต่คนไม่มีญาณในการอ่าน ก็เตือนทุกคนใครจะมีญาณยอดเยี่ยมกว่ากันเท่านั้นเอง ใครจะมีญาณยอดเยี่ยมกว่ากันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นต้องอ่านสภาพปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินในตัวเองและผู้อื่นบางทีก็ตัวเราเองนี่เลยบางทีในคนอื่นนะ คนอื่นยังอ้าวสัตว์งี้ เขาทรมานเกินแล้วนะเขาบอกโอ้ทรมานอย่าฆ่าเราเลยอย่าฆ่าเราเลยใช่ไหม ก็เตือนแล้วก็ยังฆ่าเขาอยู่งั้นนะ ยังฆ่าเขาอยู่งั้นนะยังกินเขาอยู่งั้นนะ ยังฆ่าเขาอยู่ยังกินเขาอยู่ เนี่ย ไม่ได้ฆ่าเองก็จะเต้าตามอ่ะแต่เขา ตาเหลือกมาแล้ว ใช่ไหม ตาเหลือกมาแล้ว เนี่ย สภาพร่างกายดีๆเขากรอบหมดแล้ว ใช่ไหม ไหม้หมดแล้ว ไหม้หมดแล้วกรอบหมดแล้ว แปรสภาพหมดแล้ว นะเรากิน นั่นน่ะมีสภาพ เดือดร้อนทุกข์ทรมานอยู่ในนั้นหรือเปล่า มี ลีลาอย่างนั้นมีสภาพเดือดร้อนทุกข์ทรมานใช่ไหม ในนั้นมีสภาพไม่ได้เต็มใจให้ใครกินใช่ไหม เดือดร้อนทุกข์ทรมานไม่ได้เต็มใจให้ใครกินในนั้นมีสภาพที่คนโอ้โหชีวิตที่ต้องพลัดพรากจากชีวิตตัวเองพลัดพรากจาก ชีวิตที่เขารักเขาห่วงใยไหมมีไหม มีสภาพทุกข์ทรมานไหมมี เขาเตือนแล้ว แต่คุณไม่ฟัง นั่นแหละคุณกำลังทำให้เกิดสภาพกิลมัฏฐะอสปายะสภาพวิวาทะ สภาพบาปสภาพทุกข์ มันทำให้เกิดสภาพทุกข์แล้ว มันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกินแล้วในตัวเองในผู้อื่น มันเกิดแล้วแต่ไม่ฟังไม่มีญาณที่จะอ่านไม่ฟัง นั่นแหละเป็นวิบากร้ายทั้งหมดเลย ไม่ฟังก็สั่งสมเป็นวิบากร้ายเป็นวิบากร้าย แล้วเราก็ยังดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีกเป็นไงฝ่าเข้าไปในดงวิบากร้ายเป็นไง ก็นรกเท่านั้นเองก็ทุกข์ทรมานเท่านั้นเอง ยังฝ่าเข้าไปในดงนั้นอยู่อีกฝ่าเข้าไปอีกฝ่าเข้าไปอีกมันก็ดงความทุกข์ความทรมานเตือนแล้วไม่ฟังอย่าเข้ามาเขต สถานการณ์ฉุกเฉิน อย่าเข้ามา เขาก็ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักเท่านั้นเองนะ เตือนแล้วเป็นไง เขาก็เริ่มต้นจากฉีดน้ำแล้วทีนี้นะ พอฉีดน้ำใส่ก็แล้วยังไม่นั่นอีกเป็นไงแก๊สน้ำตา นะยังไม่หยุดอยู่อีกเป็นไงกระสุนปลอม ยังไม่หยุดอยู่อีกเป็นไงกระสุนจริง ยังบุกเขาเข้าไปอีกเขาก็ต้องป้องกันตัวเองกับกระสุนจริงเท่านั้นแหละนะ เท่านั้นแหละนะ ก็เป็นลำดับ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 ไงบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามายังเข้ามาอย่างนั้นก็โดนเท่านั้นเอง จริงๆเขาบอกเตือนตลอดนั่นแหละแต่คนไม่อ่านทำไมคนเขาไม่อ่านไอ้ เขตนรกนี่นะ อย่าเข้ามาเขตนรกอย่าเข้ามาเขตนรก เขตนรกอย่าเข้ามาเขตนรกอย่าเข้ามาเขาก็ เขตของเขานี่ก็มีตั้งแต่เบาไปหาหนักกูก็เดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อยอย่าเข้ามาเขตนรกอย่าเข้ามาเขตนรกเข้าไปอยู่งั้นนะ แล้วมันจะเป็นยังไงเขาก็จำนนนะโอ้ยต้องแสดง ก็จำนนเขาก็ต้องบอกไปเป็นลำดับลำดับระยะระยะจากเบาไปหาหนัก นี่มันนรกเบาอย่าเข้ามานรกเบา เราก็เข้าไปเรื่อยเข้าไปได้อีกไปก็อย่าเข้ามานรกกลางอย่าเข้ามานรกหนักก็ต้องออกฤทธิ์แล้ว อยากรู้ว่านรกมีจริงก็มา แล้วเขาก็ออกไปดูคุณไม่อ่านเองไฟไหม้หัวตายก็จะวิ่งออกมาได้คลานออกมาทีนี้นะ ว่า มันทำนรกมากถูกมัดอยู่ในนรก ต้องชดใช้อยู่นั่นโอ้ยก็จะคลานออกมาทีนี้โสนาหน้า เตือนแล้วไม่ฟัง โสนาหน้าเตือนแล้วไม่ฟัง เราจะรู้นรกมีจริง นี่คือสัจจะอย่างนี้อ่านดีๆวันนี้โอ้โหฟังวันนี้เข้าใจชัดขึ้นบ้างไหมเนี่ย โอ้จัดว่าชัดขึ้นนะนี่นะ ชัดขึ้นนะเนี่ย นะอะไรที่มันเป็น นี่แหละ เป็นความเดือดร้อนต่อตนเองต่อผู้อื่นเนี่ยเขาแสดงอาการบอกอยู่แล้วนะอย่าเข้าไป นะอะไรที่ปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินต่อตนเองต่อผู้อื่นนะอย่าเข้าไป ต่อตนเองต่อคนอื่นต่อสัตว์อื่นนะมันออกอาการในตัวเราออกอาการในคนอื่นออกอาการในสัตว์อื่นนะอย่าเข้าไปแดนนั้นมันแดนนรก อย่าเข้าไปมันแดนนรก ออกมาออกมามาอยู่แดนพุทธะ แดนสวรรค์นิพพาน แดนสุขสงบเย็น นะแดนเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นโอ้ยเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลเป็นประโยชน์ที่สุดมาอยู่แดนนี้อย่าไปแดนอื่น เนี่ยเอาให้ชัดๆนะเข้ามาอยู่แดนนี้ให้ชัดๆนะ